สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอการใช้งาน Google Form นะครับ Google Form นี่จะเป็นโครงข่ายเดียวกับ Google Drive นะครับ ซึ่งการเข้าใช้งานก็จะ เข้าใช้งานได้ผ่าน ทั้ง Internet Explorer หรือว่า Browser Google Chrome หรือว่า Firefox Opera ได้ที่ว่านี้ได้ทั้งหมดนะครับ สำหรับผมก็จะเข้าใช้ Google Google Chrome นะครับ ให้เราคลิก เข้าเบราว์เซอร์อินเทอร์เน็ต แล้วก็ เข้าสู่หน้าเว็บของ Google นะครับ เมื่อเรา เข้าสู่หน้าเว็บของ Google ก็ทำการลงชื่อเข้าสู่ระบบ โดยใช้ Account ของ Gmail ตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีก็สามารถสมัคร ขอให้เขา เพื่อลงชื่อเข้าสู่ระบบได้นะครับ สำหรับผมก็ได้สมัครไว้แล้ว ก็ทำการ เข้าไปเลยครับ เมื่อเรา มี Account ของ Gmail นะครับ เราสามารถจะใช้ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของ Google ได้ เรามาดู ทางด้านขวามือนะครับ จะเห็นตาราง เก้า ช่อง คลิกเข้าไปแล้วทำการ คลิกคำว่า Drive นะครับ ก็จะเข้าสู่ หน้าของ Google Drive เลือก Create นะครับ วันนี้เราจะมาสร้าง ฟอร์ม ก็คลิกคำว่า Form นี่ครับ มันจะปรากฏ หน้าต่างให้เลือก ธีมนะครับ เราก็สามารถเลือกธีม ที่เราชอบ ไหนก็ได้นะครับ เราสามารถ เปลี่ยนทีหลังได้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อ ชื่อแบบครับ ก็พิมพ์ชื่อเข้าไปก็กดโอเค เราจะเห็น แถบแรกนะครับ <coughs> ก็คือ คนที่ล็อกอินเท่านั้นถึงจะเห็น คำถามนี้นะครับ อันที่สองก็คือ การรวบรวมรายชื่อของผู้ที่ตอบ กลับมาให้เรานะครับ สามก็คือ แถบแสดง ความคืบหน้า มันจะอยู่ด้านล่างของฟอร์มนะครับ อันที่หนึ่งคือชื่อแบบของเรานะครับ สอง descript ก็คือคำอธิบายครับ หรือว่าหมายเหตุ แล้วก็ ผมจะลองใส่ไป ประมาณนี้ครับ question title ก็คือ คำถามแรกที่เราจะถาม ข้อหนึ่ง สมมุติให้เป็น อายุ help text ก็คือคำอธิบายนะครับ อย่างเช่น ให้ใส่ เป็น ตัวเลข เท่านั้นนะครับ เราก็จะเลือก อมี multiple choice ให้เลือกนะครับหนึ่ง text text ก็คือข้อความ คือข้อความสั้นๆ กับ paragraph text ก็คือ เป็นข้อความแบบยาวๆ เหมือนเขียนเรียงความอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ multiple choice ก็จะเป็น choice ให้เลือกหลายๆตัวเลือก checkbox ก็คือ ให้ติ๊กถูก ที่หน้ากล่องข้อความนะครับ ใช้ form list เลือกจากรายการ scale จากน้อยไปหามากนะครับ scale นี้ เป็น grid นะครับ เป็นเส้นตารางในนี้ครับ เป็นดา เป็นวันที่ เป็นเวลา เราก็จะเลือก text ครับ ให้ใส่ข้อความตอบตรงนี้นะครับ ส่วน setting advanced setting ก็คือ เราสามารถ สุ่ม สุ่มตัวเลือก สุ่มตัวเลือกไม่ให้ซ้ำกัน ในแต่ละแบบสำรวจนะครับเอาไว้ใช้สำหรับ paragraph เอาไว้ใช้สำหรับ multiple choice หรือว่า checkbox อะไรประมาณนี้ choice from list อะไรประมาณนี้ นี่ อันนี้คือ ถ้าเราอยากจะให้บังคับให้เขาตอบเรามาเช็คตรงนี้ นี่ครับ เห็นดอกจันสีแดงตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้คือบังคับให้ตอบนะครับ เมื่อจะทำการพิมพ์ข้อสองเราอาจจะ duplicate ก็คือการทำสำเนานะครับ ทำสำเนามันก็จะคัดลอกข้อหนึ่งมาเหมือนกันเด๊ะเลยครับ อายุใส่เป็นตัวเลขเท่านั้นเลขอะไรเหมือนกันเด๊ะ หรือว่าถ้าต้องการลบ คลิกที่ถังขยะ delete นะครับ ต้องการเพิ่มข้อใหม่ให้เป็นแบบอื่น add item นะครับ ก็พิมพ์ข้อสองเข้าไป ข้อสองอาจจะเป็นชื่อชื่อสกุลเราสามารถแก้ไขได้นะครับ edit แก้ไขนั่นเองส่วนข้างล่างตรงนี้ โชว์ลิงก์นะครับ ก็คือแสดงลิงก์ที่ที่ที่เขาตอบกลับนะครับ อันนี้ก็คือเราสามารถเผยแพร่ผลลัพธ์ไปยังสาธารณะได้นะครับ นี้ก็คืออนุญาตเมื่อเราส่งคำตอบเมื่อเขาเมื่อคนที่เราถามมาส่งคำตอบมาแล้ว สามารถให้เขาเนี่ยกลับกลับมาแก้ไขคำตอบของเขาได้นะครับ เมื่อทำแบบสำรวจเสร็จแล้ว เราก็ต้องการจะส่งก็ send form เราสามารถนำลิงก์ตรงนี้ไปแปะไว้ในโซเชียลมีเดีย Facebook Twitter อะไรได้ ตรงนี้เราสามารถส่งเข้าอีเมลของเขาได้เลย แค่พิมพ์อีเมลของเขาแล้วก็ send เขาก็จะได้รับนะครับนี่ครับ Google Plus Facebook Twitter ส่วน ข้างบนตรงนี้ <coughs> ก็จะเป็น ปิด รับ แบบสอบถามนะครับ เราสามารถปิด ไม่ให้คนอื่น ส่งเข้ามานะครับ เมื่อต้องเมื่อเรา จำกัดเวลาไว้นะครับ ตรงนี้เราสามารถ กำหนดได้ว่าเมื่อเขาส่งมาแล้ว เราจะนำไปไว้ใน Spreadsheet อีกอันหนึ่งหรือว่า Spreadsheet ที่มีอยู่แล้วนะครับ เราสามารถกำหนดได้ว่าเราจะนำไปใส่ที่ตรงไหน <coughs> ครับสำหรับ Google Form ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ก็สวัสดีครับ